ตอนเด้งรู้สึกไงบ้างตอนนี้เราเลเวลถึงหนึ่งหมื่นแล้วเราเป็นแบบเจ้าของโลกนี้แล้วดูดิโอ้ย
ฮะ ครองโลก
เราเราดูดิ โอ้ดูแบบต้นไม้ใหญ่ยังเล็กไปเลยทุกคนดูดิต้นไม้ใหญ่แบบเล็กๆไปเลยดูดิยาฮูสวัสดีพวกตัวจิ๋วทั้งหลายวันนี้เราจะไปเล่น
ย่า
Minecraft แบบตัวจิ๋วไว้แต่ถ้าเราเวลเยอะเราก็จะตัวโตขึ้นอยากจะเห็นไหมล่ะถ้าเราเวลเยอะแบบเยอะๆมากๆเราจะตัวโตขนาดไหนไปดูกันเลยคลิปนี้นี่แหละจะมีคำตอบเอ๊ะไอ้เจ้าจิ๋วทำไรอ่ะ เด้เฮ้เราก็จิ๋วเหมือนกันดีว่า
คือได้ได้
<laughs> เอาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่ผม
ใช่
เฟรมสุดจิ๋วตอนนี้แล้วก็หนิงสุดจิ๋วอยู่ตรงเอ้ยโอ้โหเจ็บ เอ้ย
<laughs>
โอ้ดู ดูมาทำกับเราแบบนี้ตอนนี้เรามาอยู่กับโลกตัวจิ๋วนะครับผมนะตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับโลกของเรานะครับนะโลกตัวจิ๋วนะครับแต่ถ้าเรามีเวลหนึ่งเวลเราจะสามารถตัวโตได้อีกนะก็คือโลกนี้จะใช้แบบประมาณว่าเวลจะเหมือนอายุทุกคนก็ตอนนี้เราจะเป็นเด็กแบบเด็กทารกเด็กกระโปงอยู่ใช่ป่ะเออแต่ถ้าเราแบบมีเวลหนึ่งขึ้นไปเงี้ยเราก็จะตัวโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ <laughs> เรายังโดดขึ้นหนึ่งบล็อกไม่ได้โอเคนี่เน่งมานี่เลยเราจะไปฆ่าแกะตรงนู้นเดี๋ยวเราฟาร์มไม้ก่อน
ฮะ โอ้ยตก
ทำไมฟาร์มไม้มันยากลำบากขนาดนี้
ยากมากตกทีละบล็อกโคตรเจ็บเลยอยู่ข้างล่าง
หนิงไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ย อย่าลงไปไกลอย่าลงไปไกลระวังตายนะ
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
บอกว่าอย่าลงไปไกลเดี๋ยวโอ้โหถ้าเราลงหนึ่งบล็อกอ่ะมันจะเจ็บตัวรู้ไหม
รู้แล้ว <laughs>
นี่ ฟาร์มไม้ทำดาบไปก่อนเลยก็ได้พี่ว่านะ
โอเค
โอ้ทุกคนแล้วก็ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปุ๊บอย่างงี้โอเคแล้วน่าจะได้ดาบนะครับทุกคนง่ายอยู่ง่ายอยู่นี่นิ่งนี่นิ่งโอ้โหแปะแปะแปะใหญ่เลยนะ
<laughs> กำลังขุดไม้อยู่
โอ้ ย ค่อยหย่อนตัวลงไปตอนนี้โอ้โหตอนนี้เราเจ็บหนักมากเราต้องการวิวเออเออ่
ใช
เราต้องไปลองฆ่าแกะกับฆ่าหมูลองดูนะเผื่อแบบมันจะได้เวลมาโอเคแล้วก็คับดาบมาซะตัวคับอยู่ข้างหลังนะพี่จะลองคับดาบ
โอ้ตัวคำใหญ่มาก
ใช่โอ้โหตัวคับแบบโคตรใหญ่เลยดูดิ เราตัวยังไม่ถึงครึ่งของตัวคาบเลยอะ
<laughs> ใช่
โอเคเจ้าแกะข้าจะฆ่าพวกเจ้าโอ้โหดูดิทุกคนโคตรช้าเลยวิ่งเดี๋ยวก็จะถึงได้แต่ละบล็อก
<laughs>
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกูจะไปถึงไหมเนี่ยวันนี้จะไปถึงไหม
ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว
โอ้ไม่โคตรไกลเลย เจ้าแกะ
<laughs>
มาเพิ่มเลเวลให้ข้าข้าจะได้ตัวโตข้าจะได้เดินขึ้นบล็อกหนึ่งง่ายๆโอ้โห หนึ่งปีผ่านไป เฮ้ยแกวิ่งลงมาหาเราเลยว่ะโอเคตอนนี้เรามีบันไดแถมมานะครับสี่บล็อกโอเคเดี๋ยวเราเราจะสามารถปีนบันไดได้นะครับเนาะเอออันนี้มันเรามีบันไดแถมอยู่นะเราปีนบล็อกได้เข้าใจไหม
อ๋อโอเค
เอ อ
นี่มานี่สิเนี่ย เดี๋ยวเอาบันไดต่อขึ้นให้
เออบันไดต่อขึ้นหน่อยบันไดต่อขึ้นเออ
ไป
เนี่ยเราต้องช่วยเหลือกันทุกคน
ไอ้แกเอ้าหนีไปแล้ว
โอ้มันยังจะขึ้นไปอีกชั้นอีกไม่มีม้าด้วย
ไหนไหนไหน
ถ้ามันวิ่งแล้วเราจะฆ่ามันได้ไงวะเนี่ย
เออได้เดียวยากจัง
เออเราต้องโดดตีโดดตีเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยแกะ ดูดิเดี๋ยวเพิ่ง
โอ้มันวิ่งหนีไวมาก
เออนี่มันเดินเว้ยเอ้ยเออสุดยอดสุดยอดเอ
เย
อ้
โอ้ยยังไม่ถึงหนึ่งเลย
เอ้ย ใช่เออ
ใช่
โอ้ยยังไม่ถึงหนึ่งเวลเลย ทำไมเรามันเวลยากขนาดนี้เนี่ยอย่าเจ้าแกะเอ้ย
อ้ายเอามันหนีมาข้างบน
เอ้ย
ไม่ได้คุณแก
ไม่แกะ แกะวิ่งไปข้างบนแล้ววิ่งกลับมา
กลับมา
กว่ากูจะเดินไปถึงแกะให้ตายเถอะ
กลับมา
แกะ เออโอเคเราได้ครึ่งเวล
ตายแล้วตอนนี้โอ้ยอย่าเดินหนี
โอ้ยน้องไอ้หมา
อย่าเดินหนี
โอ้โห ทุกคนม้ามันวิ่งหนีพี่
แกะมันวิ่งหนีฉั
อย่าเพิ่งขึ้นไปโอ้โหคนยิ่งตามลำบากอยู่ไม่ตายเถอะม้าโอเคเอาม้าน้อยนี่แหละกู
น
ม้าม้าใหญ่ม้าน้อยม้าใหญ่เอาหมดตอนเนี้ยอะไรฮะอะไร
มาตียากนะ หมู หมูโอ้หมูอย่าเพิ่งขึ้นไป
รังแกม้าก่อนตอนเนี้ยโอ้โหถึงจะตัวเล็กแต่ก็โอ้โห เมื่อกี้ถ้าม้ามันเหยียบนี้เราตายได้เลยนะเนี่ยทุกคนพี่ว่าเราต้องไปอยู่แถวริมริมน้ำหน่อยกว่าไหมเลยฟาร์มปลาดีกว่า
โอเคอุ้ยหนึ่งแล้ว
<laughs> ทุกคนเราตกตาย ไม่โอ้ my god นี่เราต้องฟาร์มไม้ใหม่แล้วเนี่ยเป็นไรทุกคนเราฟาร์มไม้ใหม่ได้คือเมื่อกี้พี่ยอมตายนะฮะทุกคนก็คือพี่ไม่อยากแบบวิ่งกลับมาตรงไกลทุกคนเข้าใจป่ะแถวนี้มันมีริมน้ำพอดีไงเดี๋ยวเห็นป่ะเราสามารถฟาร์มปลาได้จากตรงนี้ได้เว้ยเออเราไม่อยากเดินไกลเราก็เลยยอมตายไม่ได้ไม่ได้ข้ออ้างเลยเว้ยไม่ได้ข้ออ้างเลยจริงๆ <laughs> ไม่ได้ข้ออ้างเลยดูดิมันต้องวิ่งจากตรงนู้นอ่ะตรงนู้นเลยไกลนู่นอ่ะเออไปถึงริมน้ำเนี่ยมันไกลมากพี่ก็เลยแบบ
ไอ้ ไอ้มาขอเวลหน่อย
เออพี่ก็เลยต้องอย่างนี้แหละต้องต้องเราก็ค่อยๆเดินกลับมาตกบล็อกนึงนี่แบบเลือดลดหลอดนึงเลยนะ
เย้อู้ ได้เวลหนึ่งแล้ว
ใช่เออ
ใช่
โอ้ยหนิงตัวโตขึ้นแล้วทุกคน
เย
ยอ้มไม่ได้ อิจฉาไม่ใช่อิจฉาเอ้ยเออเราควับเป็นขวานก็ได้ดีกว่าทุกคนควับเป็นขวานดีกว่าขวานน่าจะแรงกว่าเดี๋ยวเราเราจะลองลงไปว่ายสู้กับปลาดูว่าเราจะสู้ปลาไหวหรือเปล่านะสงสัยจะลงไปแล้วแบบเป็นเป็นเหยื่อปลานายต้องสู้ชีวิตเข้าใจไหมถ้านายไม่สู้ชีวิตนายจะตายตอนกลางคืนนายจะไม่มีเลเวลในการสู้กับซอมบี้ปลาอย่าเพิ่งดีปลาว่ายเดียว
มันต่อขึ้นไม่ได้เหรอ
โอ้ยกูยี่ว่ายนะชะโอเค เฮ้ยโอเคต้องแบบนี้สิต้องแบบนี้สิเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แล้วแค่ว่ายแป๊บเดียว โอ้ตอนนี้จะตอนกลางคืนแล้วต้องระวังตัวให้ดีนะระวังซอมบี้ด้วยเข้าใจไหมเออ
โอเค มันจะตีเราถึงเหรอ <laughs> มันจะก้มตีเราถึงเหรอ
ฮะ โอ้ซอมบี้กินเราแรงตีเราแรงมากซอมบี้เนี่ยวางไปได้โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอลองลองทำ
ก่อน
pickaxe ดูนะเผื่อเผื่อมันอันนี้ได้โอ้เออว่าจะว่าไปเราอ่าฟาร์มจากถ่านก็ได้เหมือนจะเห็นถ่านอยู่ไกลๆตรงนู้นน่ะบีไม้โอ้ย
โอ้ยดูดิคุณตัวจิ๋วมากเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
คุณหันมาดูดิ
เฮ้ยเป็นตัวโตตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> อ่าผมโตแล้วไอ้จิ๋ว
โอ้ยอย่าตีอย่าตีเจ็บเจ็บเจ็บแรงแรงไปดึงไปดึง
นี่มีอาเห็นอาหารอาหารอาหารอะ
ไปดึง ทำเตาเผาก่อน
อ๋อ
เจ็บดี
ทำแล้ว <laughs> ไอ้
เนี่ยโอ้ดูเตาเผาสิ
ไอ้จิ๋วเอาไม้ไหม
เอ้ยโอ้โหทำไมมีไม้เยอะจังอ่ะ
ไปฟาร์มเมื่อกี้มา
โอ้สุดยอดเลยต้องอย่างนี้สิทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างนะเราเนี่ย โอเคไป
<laughs> อุ๊ยมีเบอร์รี่ด้วย
ได้ปลามาสองตัวฟาร์มตั้งนานได้ปลาสองตัวปลามันว่ายน้ำเร็วมากเลยเว้ยตามไม่ทันเลยโอ้ขนาดปลายังรังแกเราอย่าให้กูโตก่อนนะอย่าให้เราตัวโตก่อนนะไอ้เจ้าปลาทั้งหลาย
ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยเราเจอถ่านทุกคนเออเราจำได้ว่าถ่านตรงนี้เราสามารถทุบถ่านแล้วก็ได้นี่มานี่หว่าได้เลเวล
ใช่เหรอ
ใช่ถ่านมันได้เลเวลด้ว้ยโอ้ยจิ๋วเกินไปทุบถ่านไม่ถึง
โอ
เฮ้ยไม่ได้ถ่าน
ใช่เหรอ
ไม่ได้เลเวล
โอ้ยนั่นไงถ่านกระเด็นออกมาข้างนอกเนี่ย
เอ้ยโอเคเวลหนึ่งแล้วว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าตายเราต้องพยายามอย่าตายนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราตายเราจะไม่สะอาดมันจะกลับไปเป็นตัวจิ๋วเหมือนเดิม
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยคุณผมเวลสองแล้ว
ใช่เหรอ
ดูดิ
โอ้ตัวใหญ่แล้วนี่หว่า
เอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าแบบพูดเป็นผู้ใหญ่แล้วเว้ยตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วเริ่มโตเริ่มโตนี่แหละโตกลายเป็นผู้ใหญ่
อุ้ยซอมบี้
เออ เออทุกคนเฮ้ยซอมบี้โอเคซอมบี้ว่ะซอมบี้เราต้องฆ่ามันนะซอมบี้ถ้าเราไม่ฆ่ามันระวังตายนะ
เออ
เฮ้ยโอ้ปลาเพียบเลย เออเฮ้ยตอนนี้ไอ้ผมเวลสามแล้วเว้ย
โอ้ยยังไม่ได้เวลเลย
เฮ้ยโดดขึ้นแล้วโดดขึ้นสองบล็อกได้แล้วเย่
ย่าฮะ ไม่ได้
อะไรครับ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 โอ้ขอกินก่อน
คุณ คุณหมอไป
ทุกคนมันอาจจะสว่างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าพี่ปรับเป็นไอ้นี่นะปรับเป็นแบบสว่างมากนะครับทุกคน
ไหนขอตีปลาหน่อย
โอ้ตอนนี้เราน่าจะตัวเท่าปกติแล้วปะอันนี้ตัวเท่าปกติปะวะอืม
ไม่รู้อ่ะ
หนิงฟาร์มปลาไปเรื่อยก็ได้ทุบปลาไปมันจะได้มันจะได้ตัวใหญ่ขึ้น
เวล
ทุกคน เราจะกลับไปเป็นตัวโตเหมือนเดิม อือหือเราได้ปลามาสิบตัวเลยแหละเออหนิงอยากได้อาหารเปล่ากับพี่ได้นะน้องเออเดี๋ยวอยากจะเห็นอยากจะเห็นว่าแบบเป็นไงไงแบบกลับไป
เอ้า ปลา
respawn ไปไงเออ
โอ้ยเวลมันเดี๋ยวเวลมันก็หายอะดิ
<laughs> ว่าเดี๋ยวพ่อดูแลลูกโอ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อดูแลลูกเองไหนลูกอยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นเอาดิไปดิไปดิไปอย่าดิไปเดี๋ยวเออเอาดาบไปดาบไปโอ้ดาบโคตรใหญ่เลย
นั่นไงไม่เห็นเลยไง
<laughs> พี่ว่านะ pickaxe ยังใหญ่กว่าตัวตัวมันเลยเออมาดิมาดิมาดิเลยมาดิมาดิดูดิทุกคน
<laughs> อะไรอ่ะมีคนตีเราขโมยขโมยเลเวลอะอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะดูดิ อ่ะโอ้ยอย่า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 
อะไรอ่ะ
เฮ้ยดูดิ ดูดิทุกคนดูดิดูดิดิ
<laughs>
เออดูดิตัวเท่าเล็บขบเราเองอ่ะ จะไปไหนมาดิก่อนจะไปไหน
ขอตีปลาก่อน
มาดิ
ปลา
ตัวเท่าเล็บขบเราเองอ่ะเราจะดูแลเองไม่ต้องห่วง
ไม่ต้อง
<laughs> ทุกคนตัวมันเท่าเล็บขบเราเองอ่ะดีจังเลยวะ
<laughs> อยู่ดีใต้น้ำนี่ฆ่าปลาอยู่
ดูดิโคตรจิ๋วเลยดูดิ อะไรอ่ะอะไรทำอะไรอ่ะไปเอาปลาในนั้นได้ก็ได้ไปเอาปลาในอะไรอ่ะไอในเตาเผาอ่ะมันจะได้เลเวลด้วยตอนนี้เราจะลองดูนะครับถ้าเทียบกับซอมบี้นะเออเราจะตัวใหญ่ขนาดไหนลองดูดูทุกคน ซอมบี้เอ้ยดูดิ เด้ง
ฮะโอ้โห
ดูดิดิ ไอซอมบี้ตัวครึ่งตัวเราเองอะไรวะ ทำไมแกมันกระจอกอย่างนี้เนี่ยฮะมันไม่ใช่แค่ตัวโตเฉยๆไว้ทุกคนเราสามารถวิ่งเร็วได้ด้วยโคตรดีดูดิเราวิ่งเร็วด้วยนะหนิงดูดิ
ใช่เหรอ
เออดูดิ
ว้า
ดูดิโคตรไว
วมันวิ่งเร็วเพราะตีนใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
เออแล้วก็ดูดิว่ายน้ำเร็วอย่างเร็วเลยโอ้ดูดิเราโคตรตัวใหญ่เลยเราจะไปฆ่าม้าฆ่าสัตว์ให้หมดเออเราจะลองตัวใหญ่แบบใหญ่ๆเลยทุกคนเนาะโอ้ดูดิ
โอเค ไหนเราตัวเท่าไหร่ละอุ้ยเราขึ้นบล็อกหนึ่งได้แล
เราเดินไม่ต้องกระโดดเลยขึ้นบล็อกแบบไม่ต้องก้ระโดดเลยอ่ะ
ว เย้เราขึ้นบล็อกหนึ่งได้แล้ว
ใช่เหรอโอเคเวลเวลเท่าไหร่ขึ้นบล็อกหนึ่งได้เวล
ได้ เวลสาม
สามโอเค
กี้ดำน้ำตีปลาเกือบตาย
ใช่เหรอโอเคเดี๋ยวพี่ฆ่าสัตว์ให้ละกันนะ
คุณดูดิ
Survival
ดูดิ
อะไรอ่ะเฮ้ยเจ้าจิ๋วดูดิดูดิเออเออด
โอ้มันเริ่มใหูญ่
ดิดูดิดูดิอ๋อ
โอ้ โหโคตรใหญ่เลย
อ๋อ โอเคว่าสิบห้าโอ้ยอะไรตัวเท่าเล็บขบเราเลยอ่ะ <laughs> ดูดิทุกคนก็ตัวเล็กเลยเอาไปไปไปเอาไปไปไป จะได้ตัวเท่ากันโอ้ดูดิพี่ดิเขากำลังเจริญเติบโตพี่ดิเขากำลังเจริญเติบโตทุกคนดูดิ
ว้า ว โอ้โหตัวใหญ่และแปลกๆเลยค่ะ
ใช่เหรอเป็นไงมุมมองสูงมากทุกคนดูดิ
มุมมองแปลกๆเลย ใช่
ดูคนพี่ดิก็ตัวโตกว่าเราอีก
เราสู้ขึ้น เราสู้ขึ้น
ย่าเอาไปเลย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 เลเวลเอาไปเลยโอ้ดูดิทุกคนพี่ดิก็ตัวอย่างโตเลยโอ้ตอนนี้เราเป็นยักษ์แล้วทุกคนดูดิ เราเป็นยักษ์แห่งโลกนี้เอาดิไปดิไปดิไป
ดูดิ
เฮ้ยทุกคนครับดูนั่นดิ <laughs> ยักษ์ฟาร์มไม้ <laughs> เบลเลอร์เลย
โคตรเอ้ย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 อย่าเพิ่งตี
โอ้ นิ่งที่พี่มา
โอ้โห
นิ่งที่พี่มา เดี๋ยวก่อนดิ
โอ้โห
ดูดิ
โคตรใหญ่
แล้วดูบล็อกดิทุกคนบล็อกยักษ์โอ้โห ไอ้เหี้ยบล็อกโคตรใหญ่เลยโอ้พี่ดิง
ยังวิ่งไม่ถึงเลยเนี่ย
เอาไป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 เลเวลไปโอ้ pickaxe อันใหญ่กว่าตัวพี่ดิงอีกอะโอ้โห
โอ้ใหญ่มากโอ้
โอ้ดูดิ
ดูเนื้อดิ
ก็เดือดโอ้โห
เนื้อหมูใหญ่มากเลยดิ
เนื้อหมูยักษ์ เนื้อหมูยักษ์เลยเหรอเงี้ย ทุกคนครับตอนนี้เราก็เวลห้าร้อยแล้วทุกคน คือตอนนี้แบบไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วอ่ะ
ใช่เออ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 
เออ แบบหูดับแบบแบบหูดับไปเลย ดูดิทุกคนตอนนี้เราเวลห้าร้อยแล้วก็ตัวโคตรใหญ่เป็นแบบกลายเป็นยักษ์ของโลกนี้ไปแล้ว
ใช
เดี๋ยวจะลองจะลองทิ้ง
่
item ดูนะทุกคนนะ
ไหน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 โอ้โห
ดูดิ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 
ใหญ่มาก
บล็อกแม่งโอ้โหบล็อกใหญ่กว่าไม้อีกอะดูดิ
ดูดิ โอ้โห
โอ้ เอ้ยดูเนื้อปลาดูเนื้อปลาโอ้นี่มันปลาวาฬชัดๆนี่มันเนื้อปลาวาฬโคตรใหญ่ใหญ่จัดๆดูดิโอ้โห
ปลายักษ์
ทุกคนตอนนี้เราเวลห้าร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเสกเลเวลสักประมาณนะดูนะเวลหนึ่งหมื่นมันก็ยังเท่าเดิมนะครับน่าจะสุดแค่นี้แหละทุกคนใช่ปะ
ใช่
เออตอนนี้เราวิ่งโคตรไวนั้นน่าจะเป็นแบบยักษ์อิสระแล้วทุกคนดูดิทุกคนเดี๋ยวเราจะลองสู้กับซอมบี้ดู
โอ้โห
วันนี้ creeper ดูดู creeper ตี creeper วันนี้โอ้โห เฮ้ยมันมันก็ตีโดนเราอยู่ดิเห็นปะ
ใช่
เออตีโดนเราปกติเลยแต่แบบเราจะมีโอกาสตีไกลกว่าไงเห็นปะตีโดนคู่เลยโอ้โหสุดยอดอะเฮืออะเฮือเป็นไงล่ะทุกคนโอ้ยดู
ใช่ใช่
ดูยักษ์ดิ่งตรงนู้นสิโอ้โห
อ่า
ทุกคนครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับยักษ์ตัวโตสองตัวนี้ตอนแรกเป็นตัวจิ๋วตอนนี้เป็นตัวยักษ์ซะแล้ว
ซอมบี้หิว นี่นะ
<laughs> เลเวลหนึ่งหมื่นนะครับผมนะโอ้สุดยอดมากเลยตอนเด้งรู้สึกไงบ้างตอนนี้เราเลเวลถึงหนึ่งหมื่นแล้วเราเป็นแบบเจ้าของโลกนี้แล้วดูดิโอ้ย
ฮะ ครองโลก
เราเราดูดิ โอ้ดูแบบต้นไม้ใหญ่ยังเล็กไปเลยทุกคนดูดิต้นไม้ใหญ่แบบเล็กๆไปเลยดูดิ
ย่า แล้วขึ้นยันต้นไม้ใหญ่ได้ด้วย
มันเหมือน มันเหมือนต้นไม้เล็กเลยดูดิโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดว่าเป็นยักษ์แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับทุกคนนะเออใครที่อยากเล่นนะพี่ทิ้งลิงก์โหลดมาที่ข้างล่างนะเออแต่ค่อนข้างลงยากหน่อยนึงก็ไม่แนะนำแล้วกันให้ลงนะครับผมนะโอเคสำหรับ
ขึ้นสูงยันท้องฟ้า
part นี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มากตอนนี้รู้สึก่
ใช
หูอื้อมากเลยเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเว้ยไหนอะ
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขยับมาฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ตรงหมา
ตรงหมาเนี่ยอ๋อดิ
นี่ไง <laughs>
พี่หนิงก้นจิ๋วเลยทุกคนดูดิเราแทบมองไม่เห็นโอ้โห
เห็นเห็นดูไหมเห็นดูไหมเห็นดูไหมครับ
โอเคสำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
ฟาดไม่โดน โดนโดนโดน